เพียวมีคำตอบ สนับสนุนโดยเพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
โอ้ยคุณพลอยค่ะดูสิดูสิเกษตรกรเขาส่งรูปมาให้เราเนี่ยทำไมใบสับปะรดมันเหี่ยวขนาดนั้นล่ะคะมันจะมีผลผลิตให้เราไหมเนี่ย
โอ้ยเหี่ยวขนาดนี้นี่ไม่น่ามีผลผลิตนะคะคุณกิฟต์
ค่ะ ค่ะมันคือโรคอะไรคะ
โรคเอ๋อค่ะคุณกิฟต์
อืม
เคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยค่ะสับปะรดเป็นโรคเอ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะคือทางเกษตรกรเนี่ยเขาจะเรียกสั้นๆว่าโรคเอ๋อแต่ว่าถ้าแบบทางการหน่อยก็คือโรคเหี่ยวในสับปะรดนั่นเองค่ะ
อืม อืม อืมคือสังเกตเลยว่าใบของเขาเนี่ยจะเริ่มเหี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคืออาการของเขาเนาะตอนแรกเนี่ยใบมันสีเขียวอะค่ะคุณกิฟต์
ค่ะ
ใบสีเขียวแล้วก็จะตั้งสวยมากเลยแต่ว่าในสับปะรดถ้าเกิดเป็นโรคนี้เนี่ยใบจะเริ่มสีเหลือง
อืม อืม
อะ
ก็คืออันนี้เป็นอาการเริ่มแรกเลย
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มเหลืองเนี่ยคือสังเกตได้เลยว่าเขาจะต้องน่าจะมีโรคเอ๋อเข้ามาแทรกซ้อนแล้วแหละ
มี น่าจะเป็นโรคนี้ ใช่แล้วถ้าเกิดปล่อยไว้นานอีกเนี่ยจากที่คุณกิฟเคยเห็นต้นสับปะรดใช่ไหมคะปกติแล้วใบเนี่ยจะตั้งตรง
ค่ะ ใช่มันจะชี้ออกอย่างนี้ แล้วก็มีผลสับปะรดอยู่ข้างในเนาะ
แต่ถ้า ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าใบมันไม่ตั้งตรง
ค่ะมันก็จะ
มันก็จะไม่แข็งแรงใช่ไหมคะใบมันก็จะเหมือน
หักออกไปแบบนี้เหรอ่
ใช ใบมันจะเหี่ยว
อืม
ตามที่เห็นรูปนั่นเลยค่ะคือใบจะเหี่ยวแล้วก็เหมือนจากที่มันตั้งตรงมันก็จะเอนลงเหมือนแตกออกจากกันเหมือนไม่ได้ตั้งสวยนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม โอ้ยแล้วเข้าทำลายตั้งแต่เมื่อไหร่คะตั้งแต่เริ่มปลูกเลยหรือเปล่า
อืมก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้แนะนำว่าให้คอยระวังก็ดีเหมือนกันค่ะคุณกิฟต์เพราะว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่
ค่ะ อืม
เสี่ยงต่อผลผลิตนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานๆน่ะผลผลิตเหมือนตัวผลสับปะรดด้านในด้านล่างเนี่ยพอเอาขึ้นมาแล้วก็คือ
ค่ะ
จะไม่สวยเลยอะคุณกิฟต์
คือแทนที่ปลูกไปแล้วเนี่ยจะได้ผลผลิตลูกใหญ่ลูกสวยตาใหญ่ตาสวยเนาะอันนี้คือ่ไม่มีผลผลิตเก็บขายเลยแบบนี้จะเอาผลผลิตมาจากไหนไปขายอ่ะโอ้โหเสียเวลาเลยนะคะ
ใช ใช่แล้วค่ะแล้วถ้าสังเกตให้ดีอีกอย่างหนึงนะกิฟ
อื ม ค่ะ
ปกติเนี่ยอะว่าง่ายๆเวลาเราถอนต้นสับปะรดขึ้นมาเก็บผลผลิตใช่ไหมคะแน่นอนว่ามันจะต้องถอนยาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโรคนี้ถอนง่ายมากค่ะ
อุ๊ยแสดงว่าเหมือนรากเขาไม่ชอนชัยไปหาอาหารใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะคุณกิฟต์เพราะว่ารากมันสั้น รากสั้นรากขาดง่ายโอ้แต่เดี๋ยวก่อนคุณกิฟต์ค่ะเชื้อไวรัสจำได้ไหมคะที่พลอยเคยบอกคุณกิฟต์
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่ามันจะต้องมากับแมลง้
โอ ยแมลงอะไรคะ
อะรอบนี้เป็นมด กับเพลี้ยแป้งโดยเฉพาะเพลี้ยแป้งสับปะรดสีชมพูด้วยนะคะ
โอ้ยเพลี้ยแป้งสับปะรดสีชมพู
ดูยาวเนาะชื่อยาว
ใช่คือปกติเนี่ยกิ๊บจะเคยเห็นเพลี้ยแป้งตัวสีขาวๆอันนี้ตัวมันเป็นสีชมพูเหรอคะ
อืม ใช่ค่ะตามชื่อเลยสีจะดูหวานแหววน่ารักน่ารักหน่อย
อุ้ยแบบนี้เราจะฆ่าเขาดีไหมนะ
โอ้คุณกิฟต์คะมาขนาด
โอ้ทำไมเขาดูแบบอ่อนหวานขนาดนี้เราฆ่าไม่ลงมันดูตะมุตะมีอ่ะคิมิโนโตะได้ปะ
อืม ไม่น่าได้ค่ะคุณกิฟต์เพราะว่าถ้าคิมิโนโตะปล่อยไปยาวๆนี่ผลผลิตก็คือเสียหายเลยนะคะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยค่ะ
เราต้องป้องกันเขาไม่ให้เขามีโอกาสรอดชีวิตเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยดูใจร้ายจังเลยอ่ะ
เฮ้ยน่าอยากแต่ต้องแลกกับผลผลิตนะคะคุณกิฟต์
เนาะ
นิดนึงอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเจอแมลงตัวนี้เนี่ยอย่าปราณีค่ะต้องไล่เขาออกจากสวนเราให้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็คือถ้าอย่างแรกเลยแล้วกันเนาะวิธีการจัดการ
อืม ค่ะจัดการยังไงดีคะ
เรามา จัดการก่อนจัดการพื้นที่ก่อนเลยโดยเฉพาะพวกเพลี้ยแป้งเนี่ยเอาออกไปค่ะ
ค่ะ
มดเนี่ยจะห้ามยากนิดนึงเพราะว่า
เพราะว่าเขาเดินเร็วแล้วเขาเดินกันเป็นแถวด้วยเรียงแถวกัน่เลย
อ่า ใช เขาเป็นระเบียบวิธีการจัดการพวกเพลี้ยแป้งก็พ่นสารป้องกันกำจัดละกันค่ะคุณกิฟต์
ค่ะ
น่าจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่ช่วยได้ที่สำคัญนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของใช้ท่อนพันธุ์ที่ไม่ได้มีโรคนี้
อืม ค่ะ
อาจจะต้องเลือกท่อนพันธุ์ให้ดีนิดนึงนะคะ
คือตอนที่เราไปเลือกท่อนพันธุ์เนี่ยก็สังเกตดูนิดนึงว่าอุ๊ยใบนั้นเขามีความสมบูรณ์หรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืมถูกต้องค่ะต้องเลือกให้ดีเลยค่ะเพราะว่ามันจะมีผลกับอนาคตของการปลูกด้วย
ใช่ เรียกได้ว่าเป็นความรู้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดเลยนะคะแล้วมีเทคนิคอะไรมาเอาใจผู้ปลูกสับปะรดอีกไหมคะ
อืมก็คงจะเน้นย้ำเรื่องเดิมๆอะคุณกิฟต์ก็คือเรื่องของตรวจแปลง
ค่ะ ค่ะ
ตรวจแปลงหน่อยเดินบ่อยๆนะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าเจอเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบ มันแน่นอนว่าเราจะต้องเอาไปทำลายไปกำจัดก็จริงแต่ว่า
อืม
ถ้ามันเราเจอตั้งแต่ต้นเนาะเราก็จะสามารถกำจัดได้อ่ะอันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยเป็นมาจากเชื้อไวรัส
ค่ะ อืม
เพราะงั้นเราต้องกำจัดอะไรครับกิฟต์แมลง
ใช่
เราอาจจะต้อง
อย่างเช่นพวกมดต่างๆหรือว่าเพลี้ยอะไรนะสีชมพูใช่ไหมคะ
อ่า ใช่เพลี้ยแป้งค่ะสีชมพูนั่นเอง
อืม ถ้าเห็นตัวสีชมพูเนี่ย ไล่มันไป
ต้องใช้ต้องพ่นสารป้องกันกำจัดแมลงแล้วนะคะเพราะว่าเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ถ้าใครที่ไม่อยากใช้สารเคมีนะคะแนะนำเลยค่ะ เพียว X ค่ะ เพียว X เนี่ยเขาเป็นสารอินทรีย์ป้องกันโรคและแมลงค่ะรับรองเลยว่าถ้าพ่น เพียว X ไปแล้วเนี่ยจะไม่มีแมลงมากวนใจพืชในสวนของคุณผู้ชมแน่นอนนะคะโดยเฉพาะสับปะรดค่ะจะไม่มีปัญหาโรคแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีเพียวหนึ่งด้วยเพียวหนึ่งเขาเป็นวัคซีนพืชค่ะ วัคซีนพืชเนี่ยเขาจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เสริมภูมิต้านทานให้กับเรานั่นเองเหมือนคนเราที่ฉีดวัคซีนเหมือนกันค่ะ เราก็จะต้านทานต่อโรคต่างๆ
อืม
ได้ดีนั่นเองนะคะ จะไม่เป็นโรคง่ายด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะใช้คู่กับเพียว2ค่ะเพียว2เนี่ยเขาจะเป็นวิตามินพืช วิตามินพืชเนี่ยเขาก็เหมือนกับคนเราเหมือนกัน ที่จะต้องกินพวกวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ต่างๆ พอกินไปแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้ติดดอกติดผลดี ใช้กับสับปะรดเนี่ยโอ้โห ตาใหญ่ตาสวยติดลูกดี ไร้ปัญหาโรคเอ๋อแน่นอนค่ะ เพียวเลยค่ะ
เพียวมีคำตอบ